ไหนพี่กระโม่มาใช้รถโง่ๆอย่างนี้ได้ไงน่ะ
มีแค่คันเดียวบอส
เอา จี ที พี ไปใช้ไหม
ได้
กูไม่มีรถสำรองอีกเจริญอ่ะ <coughs> ใครมันโม้ควานซื้อเฮียอะไรวะ
ไม่ใช่บอส
เรื่องอะไรพี่กระโม่
อ่าสองศูนย์ห้าครับ
เนี่ยความคิดผมดีป่ะมันต้องแบบเจ้าเดียวใน
แต่งยัง
ยัง
ซัมเมอร์
ไม่ต้องแต่งก็แรงครับแบบไม่ต้องแต่งอะแรง สงสารเพื่อนกูนะเว้ยมันไม่รู้วะมันให้ใจใครไปสุดท้ายแม่งโดนทิ้งหมดเลยอะ โดนทิ้งอย่างเดียวเลยอะไอชอบอะ ไอ้เหี้ยเต่าอะไรเหี้ยโง่อะไร
ไปทะเลทราย
คุกนะคุกนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ดูดูฝั่งใครดีวะ
ทำเลยหน้าคุกแล้วลุงเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยถ้าไฟใหญ่กูดูเวทดีกว่าเวทไม้ออกตัวบั๊ก รอบนี้น่าจะไม่บั๊กละมาวะกูดูเวทดีกว่า ลั่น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 มาวะ
พี่ใครวาง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มายังมายังมายังเพื่อนมายัง เพื่อนมายังไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่พูดอ่ะ
สู้เสียงหน่อยนะ
เอาเลยลุงเล่นเลยเล่นหน้าเล่นหน้าผมเจอแล้ว
ไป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 
ไหวไหวไหวพี่ไหวช่วย
ปั๊มเลยไหมปั๊มเลยไหม
มามา เอาละวะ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 
ปั๊มเลยอย่าชะลอ ไปเลย
ปั๊มไปปั๊มไป
พี่ตีซ้ายมือมันปืนสองคัน
เล่นบ้านเราเล่นบ้านเราเล่นบ้านเรา เล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรามาเล่นบ้านเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องขับเข้าไปในวงไฟเนี่ยสวยนะลุงตรงเนี้ย เฮ้ยลงตรงนี้สวยเนี่ย
กลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่น
สวยสวยสวย
เพื่อนตกเพื่อนตก
เล่นบ้าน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 
ไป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 เล่นเล่นตรงกลาง
เหี้ยอุ้ย
ดันไปดันไปเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เฮ้ยมึงดันไปงั้นโดนนั่นน่ะ
ไปเล่นตรงกลาง
ที่โล่งจัดเลย
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
เอาโดนโดนเปิดกูบอกแล้วโดน กูบอกแล้วว่าโดน ตรงไม่สวยว่ะแต่ได้อยู่แก้ได้อยู่แก้ได้อยู่ เย็ด วาย วาย เอาสวย เอาเอาสวย ถ้าเวทตายอย่างนี้สวย เอาสวย ของชีวิตว่ะ
มาดิมาดิ
ถ้าเวทไม่เกิดอาจจะสวยแล้วชุบแล้วสวย มึงอุ้มเวทออกมึงอุ้มอุ้มอุ้มมันออกอุ้มออก มึงอุ้มมันออกไปไกลๆ ชุบแล้วเนี่ยชุบซ้ำเอาเสียเวลาอีกชุบซ้ำเสียเวลาอีก
กูเกิดแล้ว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 ย้ายบ้านย้ายบ้านเลยย้ายบ้านเลย
ยังมีโอกาสอยู่ยังมีเวทต้องทำสิบหัวต้องทำสิบหัวนะ
ถือศพเลยย้ายบ้านถือศพเลยย้ายบ้าน
โอ้โห เรียบร้อยเลย
ถือศพเลยย้ายบ้านไอ้นี่ถือศพเลยย้ายบ้าน
กูบอกเลยถ้าทำถ้าถ้าช็อตนี้ทำไฮไลท์ไม่ได้คือแฟมโดนนะกูบอกเลย
ถือศพย้ายบ้านถือศพย้ายบ้าน
แฟมโดนนะ หัวให้หนึ่งหัว เอาอีกเอาอีกมึงต้องเอาอีกมึงต้องเอาไม่ต่ำกว่าสิบหัว
กูตายกูตายกูตายกูไม่ติด กูตายกูตาย
มึงต้องเอาไม่ต่ำกว่าสิบหัวไม่งั้นแพ้ ไม่งั้นซวย
มาหลังบ้านมาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
อุ้ยเหี้ย เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
มาเพื่อนตรงนี้หน่อยนะมาเพื่อนตรง
เอาไปเยอะจัด
ตายเยอะเว้ยเพื่อน
หลังหลังหลังเอ้ยดึงดึงศพเพื่อนมาดิดึงศพเพื่อนมาหน่อยดึงศพเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายพี่ปักเกอร์ไม่ตายพี่ปักเกอร์
เอาจัดเอาจัดเอาจัด อุ้ยอุ้ย อุ้ย
พี่ฟูจิเจพี่ฟูจิ
โอ้แม่งรีได้มาเลยว่ะไอเวตตีตายแต่รีได้มาเลย อุ้ย อุ้ย
ตายเยอะตรงนี้
เหี้ย โอ้จบเลยกูบอกแล้ว กูบอกแล้วถ้าถ้าเวทเวทได้สิบหัวคือชนะไฟกูบอกแล้วแล้วจริงๆด้วย เฮียเอาจัดอ่ะ มันต้องเมมนะ คือฝั่ง เอ็กซ์ ดี เนี่ยต้องอย่าให้เวทได้เล่นเลยเว้ยปืนแม่งต้องต้องยิงแม่งคนเดียวเลยอะ
ฝั่งรันเวย์อีกเลนอ่ะพี่ปืนมากดให้หน่อยพี่รันเวย์อีกเลนอ่ะพี่
เฮียเอาจัด
พี่สี่ศพสี่ศพตรงผม
ตีดิตี เฮีย เปลี่ยนเกมจัดเลยอ่ะ เปลี่ยนเกมจัดเลย
เฮ้ยเลนเลนซ้ายมันฉกศพเพื่อนมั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 นฉกฉกศพเพื่อนมันนะ
เฮ้ยมันรีได้ปะน่ะไอดีรีได้ปะ
กดมาให้หน่อยดิ
ไม่บอกนะไอดีรีได้อ่ะ โอ้ถ้าเวทโดนโดนล็อกนี่คือจบเลยนะ แล้วถ้าไอดีรีได้บอกเลยว่าสวยบอกเลยว่าโคตรสวย เฮ้ยกลืนว่ะกลืนแฟมกลืนแฟมกลืน ไป มึงวิ่งโง่ๆอะไรอย่างนั้นล่ะ อยู่ดีก็วิ่งลอยหน้าไปโอเคหัวเล่นเฉยเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกเฮ้ยสลัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอห์นวิก
จอห์นวิกทิกใหม่ จอห์นวิกทิกใหม่ อ๋อชุบสิสวย ปืนเล่าปืนเล่า ปืนปืนคุมไฟแล้ว เหี้ยเว้นแม่งแบกจัดเลย เฮ้ยแม็กเป็นอะไรอ่ะ แม็กอินเนีย
เลนซ้ายเลนซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิหัวนึง ตี
ย้ายศพออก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 
เอาเอาศพออกเอาศพออกผมไม่ตาย
เหี้ยเวทแบกจัดจริงตอนนี้แบกจริง
มึงเล่นขนาดนั้นเลยไงมึงเล่นหรอมึง
เฮ้ยย้ายศพออกหน่อยเพื่อนย้ายศพออกหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงยิงยิง
ชนเลยครับชนเลยครับเต็มบบเช็คเอฟบีครับ
เอามันหน่อยเอาเยี่ยต้นตีนี่หน่อยเอาเยี่ยขยะนี่หน่อย
นี่
เอาเยี่ยนี่หน่อยเอามันหน่อย
นี่
เอาเยี่ยเสี่ยวเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยดิเอาเยี่ยขยะนี่หน่อยดิเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อย
เฮ้ย
รถครับพี่
เฮ้ย
มีเสียงเหรอเยี่ยขยะไอ้เหี้ยหากูวะไอ้เหี้ยมึงมีเสียงเหรอเยี่ยขยะตายมึงโง่เยี่ยเสี่ยวตัวกากเลยเหี้ยแอคคุยอะไรมึงมั่นใจเหรอสัตว์
เข้าวอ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 แฟมเข้าวอแฟมเข้าวอแฟมเข้าวอบอกเข้าวอหน่อย
ไอ้เหี้ยเอาจัดเลยกูบอกเลยถ้าเอ็กดีอุ้มเวทไปกักได้นะชนะไปแล้วดูทรงอ่ะโง่ไงนี่แอคมาดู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 ตีตีมาดูตีเกมครับวันนี้
เข้าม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 าขึ้นก่อนมาขึ้นก่อน
อาตีพร้อมเกมครับช็อตนี้
มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เย็ดเย็ดเย็ดเกมในช็อตนี้มาว่ะช็อตนี้มาว่ะเอาว่ะเย็ดเย็ดเย็ด
ไปลงไปลงไป
โชว์ว่ะ
นี่กูนี่เอาตัวมาซ้ำแล้วกูตัวมาซ้ำแล้วไหนวะ
เอา
ไม่ไหนหรอวะ
เอา
ข้างล่าง
ตีแอคเลยช็อตนี้ตีแอคเลย
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
มึงรอดูเลยนะเดี๋ยวถ้าอุ้มไม่เอ๋อเนี่ยร้องอีกมึงรอดูเลยแต่อาติไม่น่าจะอุ้มหรอกกูว่าอาติอุ้มบอกว่าปกติอาติอุ้มปะ
มึงจะหนีไปไหน
อย่าอุ้มสองนะอย่าอุ้มสอง
ปกติอาติอุ้มปะเวลาแกเล่นแกอุ้มปะแกอุ้มปะพิมพ์ใครใครรู้บ้างแกเล่นอุ้มปะ
ยังยังยัง
รถผมไม่อยู่แล้วครับต้องมาไป
เออมันปั๊มนึงมาดีไอ้เหี้ยมึงลุมหน่อยดิ
แป๊บนะรถรถติดวง
ช้าจังวะแม่งวิ่งอยู่บนเนี่ย
เมียกูหลับอ่ะไม่อยากปลุกเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายคนหน่อย
หนึ่งหรอ
ตี เอ็ม พี อยู่แล้วเพื่อน
ตี เอ็ม พี เอ้ยหายแล้วหายแล้ว
ไปแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อเพื่อติด
ดูลุงเนอะ
ของเราไว้ไปอยู่ใกล้รถของเราไว้เล่นเข่าเยอะ
เอารถออก อี เอ็ม พี ก่อนดิออกเอารถออก อี เอ็ม พี ก่อน
ๆเล่นเข่าเยอะๆนะเล่นเข่าเยอะๆนะ
เออตายแล้วล่ะ
ไปด้วยเดลต้าไปส่งพี่ที่เผา
พี่ตีมึงห่ออย่ามึงห่อพี่
พร้อมยัง
ยังไม่ห่อเหรอโอเค
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ไอ้เพื่อนไอ้บนรถนะ
รถไอ้รถตรงที่ อี เอ็ม พี มึงขับก่อนดิให้มันรู้ว่าขับได้ปะน่ะ
ขับ
ตรงนู้นน่ะมึงขับ
ขับได้
ขับก่อนดิ
ขับได้ซ่อมแล้ว
รถส่งขึ้นรถไม่ได้ลุง
รถบาก้าเอา
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันห่อแล้วตำรวจมันมาเลย
พร้อมยังพร้อมยังไม่กูเปิดกูมีวงไล่ฮาคีกูมีวงไล่กูมีวงไล่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หารถดิ
ไปหนึ่งพี่เต็มตัวนะเต็มตัวนะหารถได้ยัง
เพื่อนก่อนได้ปะ
ลุงสั่งอุ้มวะตีอุ้มปะ
อย่ามากูอย่ามากูมึงไปกับเพื่อนดิอย่ามากู เออมึงไปกับใครก็ได้
ผมล่อคนเดียวประมาณยี่สิบ
มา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 หนึ่งสองสามหอ
จะบอกนะ
ออกเลย
อุ้มสองเพื่ออะไรอ่ะ
เขาหรือว่าอะไร
อย่าอุ้มสองอย่าอุ้มสองกระจายเลย
สอง
เดี๋ยวอุ้มสอง น่าจะพาไปพาว่าติน่าจะพาปะไม่น่างูไม่น่างูอุ้มหนึ่งขับสองหรอกดูทรงละ
เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่าย